สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางอังกฤษครับ ประจำค่ำคืนวันอังคารนะครับสำหรับอังกฤษ วันนี้เป็นเช่นไรครับ เดี๋ยวฟังวางเลขการวางเลขคร่าวๆนะครับ ก่อนอื่นครับมีโครงการที่ว่าไทยเที่ยวนะผมดูว่า <laughs> ลืมเมื่อกี้ลืม โครงการเราเที่ยวด้วยกันพอดีผมไปเปิดผมเพิ่งไปดูของเว็บหนึ่งมาค่อยลงทะเบียนเพิ่มโครงเฟส4ใช่ไหมเราเที่ยวด้วยกันครับใครยังไม่ลงทะเบียนลงไปลงทะเบียนนะครับเพราะว่าเดือนหน้าวันหยุดเยอะนะครับหยุดยาว2รอบเผื่อไปเที่ยวครับเนาะคุยเรื่องอื่นบ้างนะครับบอกข่าวสารอื่นบ้างอังกฤษเปิดที่บวกครับ72492ครับ72492ท่านใดชอบแนวทางของผมและไม่อยากพลาดกดติดตามถ้าอยากสนับสนุนครับดูโฆษณาให้ผมด้วยครับสำหรับเมื่อคืน3รัฐเมื่อคืนเยอรมันเจาะนะครับอังกฤษรัสเซียอังกฤษมาตัวรอง3 3883มาทั้งคู่เลยลากแตกแต่ไม่แต่ไปดันไปเอาเน้น9ขออภัยครับรัสเซีย0มาครับตัวรอง0มาเจ็บใจครับลุ้นกันต่อวันนี้ครับวันนี้เด่นสุด2ครับขารุดขาวิ่งจะ2ครับ2189จับที่บวกนะครับถ้าลงลบเบาๆนะครับ2189 2694 2795 100มา2 221 2211 226 266 227 277 289 294 295ครับเลือกเล่นที่เดินครับอันไหนไม่เดินถ้าอยากจะเล่นต้องเบาๆนะครับเนาะสามรัฐมีให้เลือกครับจากสถิติดูเอานะครับอันไหนเดินตามครับอันไหนไม่เดินอย่าเพิ่งไปตามครับก็ได้ประมาณนี้สำหรับอังกฤษครับอังกฤษค้างที่ 4 ทุ่มครึ่งครับดีที่ 4 ทุ่ม 36 นาทีโดยประมาณครับขอให้มีโชคมีลาภรับทรัพย์กันทุกท่านครับสวัสดีครับผม